วันนี้นะครับมากับน้องแฟรงค์เรา นะครับ จัดจีโรล่าไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นไอวี่ด้วย จะเอาไปชำ ตัดชำขยายนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู โคโลคาเซียเมจิกของเรานะครับ โอ้เย็น มีพัดลมนะครับติดนี่ด้วย เพื่อฟอกอากาศ
พัดลมตัวนี้มันหักผมนี่
ฮะ
พัดลมตัวนี้หักผมนี่
เสียงอะไรสั่น
เอามันพอไส้หนาเนาะ
อ๋อ <laughs> กลับไปดู วิธี หรือการดูแลเนาะ โคโลคาเซียเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณ กี่เซนน้องแฟรงค์เอา
โอ้ 180บ่ขาดดอก
180นะครับน่าจะไม่ขาดเนาะ นะครับจากพื้นน้ำเนาะจากพื้นน้ำ
มึงเอาแต่ขนาดเอาผมยืนสูงกว่าเหนียวเบิ่งผม170ยังบ่ทันได้ลงไปฮอดโคนมันอยู่น่ะ
น้องแฟรงค์นะครับสูง170นะครับ แล้วอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนแล้วส่วนด้านล่างอะโลคาเซียก็ห่างอยู่หลายเป็นเมตรเนาะ นะครับอยู่พื้นน้ำตรงพื้นน้ำนะครับ ดูน้องแฟรงค์ตัวใหญ่ๆนะครับผม ไปเทียบกับใบเขา เป็นไงน้องแฟรงค์จับใบ นะครับใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญพี่ๆเพื่อน การเลี้ยงโคโลคาเซียนะครับผมเลี้ยงในแดด 100% นะครับก็สามารถที่จะ เลี้ยงได้นะครับผมแต่ ถ้าแรงมากนะครับมันก็ไม่ค่อยดีเนาะเอาแบบสัก80นะครับ80% นะกำลังดี 80-90 ครับโดนแดดแก่ๆหน่อยนะครับไม่เป็นไร เนาะ นี่คือการปลูกเลี้ยงนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับว่าควรใช้ดินยังไงเนาะนะครับจะพาไปดูโซนน้องแฟรงค์นะครับเราปลูกกับน้องแฟรงค์ไว้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน แล้วก็ราคาดีมากนะครับผมราคากระถางละเท่าไหร่น้องแฟรงค์ ประมาณ
หางหนึ่ง เขาขาย42,000ลด
กี่หมื่นนะ
30% เหลือ 28,000
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
28,000
600
ประมาณ
เนาะกระถางละ600เนาะ
600กว่าบาท
กระถางละ600กว่าบาท ใหญ่มากนะครับผม เอาไว้ให้ลูกค้าเขาได้ถ่ายรูปเนาะ ไปดูกระถางนะครับ ว่าเขาใช้ดินแบบไหนเนาะว่าหนุ่มเกษตรเขาใช้ดินแบบไหนนะคืออย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะครับหนุ่มเกษตรอัปเดตให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางแล้วกัน
เดี๋ยวเบียร์พี่นุ่ม เสียเด้อเด็กที่เราบ่มันปานนักโทษ
<laughs> นี่ก็คือ ปลูกลงดิน
เนี่ย
นะครับ
ส่วนสูงหมด
ส่วนสูงน้องแฟรงค์อันนี้ปลูกลงดินนะครับเข้มมากสวยมาก นะครับแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้วก็ การปลูกใส่เนื้อมะพร้าวสับ นะครับจะปลูกเหมือน ไม้กระถางทั่วไป นะครับไม่สวยนะครับแล้วก็ต้นไม่ค่อยโต นะครับถ้าเราปลูกใส่เนื้อดินโคลน นะครับดินเหนียวดินโคลนนะครับ จะสวยมาก นะครับปลูก ลงน้ำนะครับจะสวยมากเราจะพาไปดู วันนี้ลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะเอ้าใครมาแขวน ทีเรียตัวไว้ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะโดนแดดน้อยเนาะ โคโลคาเซียแทบทุกชนิดเนาะสามารถปลูกลงน้ำได้นะครับผมหรือว่าลงดินเนี่ย ลงเศษลงแฟงนะครับผมก็จะปลูกใส่เนื้อดินโคลนเนาะดินเหนียวนะครับดินเหนียวจะสวยมากเลย นะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปเลย เนี่ยถ้าปลูกใส่เนื้อมะพร้าวสับ นะครับแล้วก็มีรูด้านล่างเนาะไม่สามารถกักเก็บน้ำได้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นไม้เหมือนไม้กระถางทั่วไป นะครับจะไม่ค่อยโต นะครับจะไม่ค่อยสวย แต่ถ้าปลูกเหมือนหนุ่มเกษตรแต่ถ้าปลูกนะครับปลูกเหมือนหนุ่มเกษตร นะครับก็ จะ สวยใบเข้ม นะครับผม สูงแข็งแรงน้องแฟรงค์เอามาให้ดู เป็นไง นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ ใบแข็งแรงมาก แนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ที่มือใหม่นะครับหรือมือเก่า นะครับถ้าท่าน ยังปลูกเนื้อมะพร้าวสับอยู่หรือเนื้อดินอย่างอื่นอยู่นะครับ ลองมาใช้วิธีนี้ดู นะครับผมลองมาใช้วิธีแบบหนุ่มเกษตรดูปลูกใส่ดิน ขี้โคลนดินเหนียว นะครับดินที่ว่าดินเหนียวจะดีมากเลย ปลูก แล้วก็กระถางนั้นนะครับให้สามารถ กักเก็บน้ำได้นะครับผม ให้มีน้ำประมาณนี้ นะครับเขาอยู่ในน้ำได้ นะครับเขาจะสวยมาก นี่ก็คือโคโลคาเซีย นะครับไม่เป็นเลมอน ไลท์หรือโคโลคาเซียแบล็กเมจิก นะครับผม ก็จะปลูกได้อยู่ประมาณนี้ ลองดูนะครับลองดู เพื่อสร้างมูลค่านะครับให้กับไม้ของเรานะครับ ไม้สวยนะครับราคาก็ย่อมมา นะครับผมไม้สวยนะครับ ราคาก็ จะดีขึ้นเนาะถ้าไม้ไม่สวยนะครับ ก็มีตำหนิไม้ไม่สวยก็ ราคาก็ไม่ขึ้น ราคาก็ไม่ดีตามคุณภาพเขา นะครับผม
นี่อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบนึงไอ้ตัวนี้ เนี่ยหนุ่มเกษตรจะปลูกใส่เนื้อดินกับน้องแฟงนะปลูกใส่เนื้อดินหมดเลย เนี่ยเผื่อ บางท่านยังไม่รู้เนาะว่าสามารถปลูกใส่เนื้อดินได้ไหม สามารถปลูกลงในน้ำได้ไหมนะครับผม ปลูกบนบกก็ได้ปลูกลงน้ำก็ได้แต่ นะครับแต่คือปลูกลงน้ำปลูกลงในน้ำใส่ขี้โคลน นะครับผมจะสวยแล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับหยอดลงไปนะครับสัก10 เม็ด เนี่ยให้ดินอยู่ประมาณนี้น้องแฟรงค์ ใช่ไหม
เหนียวนะเหนียว
ประมาณนี้นะครับผม ดินตามทุ่งนาตามบ้านเรานะครับผม ก็ใช้ได้เนี่ยไม่ต้องอะไรเลย เนี่ยสวยมากนะครับผม เนี่ย ก็ไม่ต้องใส่มากเนาะใส่ให้ครึ่งกระถางใช่ไหมน้องแฟรงค์
ใช่
ดินครึ่งกระถางแล้วก็
ใส่ครึ่งแล้วก็น้ำ
ใส่น้ำลงไปนะครับให้น้ำมันโผล่ขึ้นมานิดนึง เนี่ยประมาณนี้คลุกคลิกนะครับผม เนี่ยก็จะสวยมากแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไว นะครับนอนพวกนอพวกอะไรเขาจะขึ้นไวเนี่ยอันนี้เราก็สามารถตัด
นี่เดี๋ยวหน้ามัน
นะครับแยกได้เลยแยกไปเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตให้ พี่ๆเพื่อนดูนะครับ Black Magic โคโลคาเซีย Black Magic ที่สวนหนุ่มเกษตรนะว่า มันสวยแบบไหนเนาะการเลี้ยงดูแบบไหนนะครับแดดแสงแดดต้องให้ถึง นะครับสัก 70 80 90% ก็ได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้มันก็แดดไม่เท่าไหร่หรอก นะครับ ประมาณสัก60น่าจะได้60 70น่าจะได้ นะครับผมก็สวยประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่อยากจะให้ยาวเกินไปเนาะนะครับวันละคลิปวันละคลิปให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับติดตามหนุ่มเกษตรนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ